พุทธาทิวณณา พุทโธทัสสะพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตะโม มุนินโทภควานาโท จักขุมังคิรโสมุนิ โลกนาโทนทิวโรมเหสิจาวินายโก สมันตาจักขุสุขโตปุริปัญโยจมารชี นาราสีโหนรวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาคารุธรรมสามีตถาคโต สยมภูสัมมาสัมพุทโธวรปัญโยจนายโก ชิโนสกโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทัสสะพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตะโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนี โลกานาโทนทิวโรมเหสีจาวินายโก สมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชี นาราสีโหนรวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาคารุธรรมสามีตถาคโต สยมภูสัมมาสัมพุทโธวรปัญโยจนายโก ชิโนสกโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทัสสะพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตะโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนีโลกานาโทนทิวโรมเหสีจาวินายโก สมันตาจักขุสุขโตปุริปัญโยจมารชี นาราสีโหนรวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาคารุธรรมสามีตถาคโต สยมภูสัมมาสัมพุทโธวรปัญโยจนายโก ชิโนสกโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชี นาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาครุธรรมสามีตถาคโตสยมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโกชิโนสกโกตุสิทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนิจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชีนาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาครุธรรมสามีตถาคโตสยมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโกชิโนสกโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชีนาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาครุธรรมสามีตถาคโตสยมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโกชิโนสกโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชีนาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนีเทวะเทโวโลกาครุ ธัมมัสสามีตถาคโต สยัมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโก ชิโนสักโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญุทวิปทุตตะโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคิรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชี นาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนีเทวเทโวโลกาครุธัมมัสสามีตถาคโต สยมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโก ชิโนสกโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคีรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชี นาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนีเทวเทโวโลกาคารุธัมมัสสามีตถาคโต สยมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโกชิโนสโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา พุทโธทสัพพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมมุนินโทภควานาโทจักขุมังคีรโสมุนี โลกานาโทนาทิวาโรมเหสีจาวินายโกสมันตาจักขุสุขโตภูริปัญโยจมารชีนาราสีโหนราวโรธรรมราชามหามุนี เทวเทโวโลกาครุธัมมัสสามีตถาคโต สยมภูสัมมาสัมพุทโธวราปัญโยจนายโก ชิโนสักโกตุสีทัตโทสุโธทนิจโคตโมสกยาสีโหตถาสกยามุนีจาทิจพันธุจา เราจบบทนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำแปลให้ฟังนะคะแต่ว่าขอตัดบทตอนนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะอนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะ